ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี หากว่าเธอยังลังเลไม่แน่ใจ
ตรงมาวนขวาเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยน่ารักมากเลย
ก็ปล่อยให้ เป็นไปให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ
ไม่มากมายอะไรก็แล้วแต่นะครับ
มากสักแค่ไหน
แต่ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจนะครับรู้สึกหัวใจนะครับที่อยากจะ
โปรดไว้ใจ ฉันดู สักครั้ง
ให้
หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร
สวัสดีครับนี่ผมขอบคุณคุณชลินมากเลยนะครับสส
หากวันไหนถ้าเธอนั้นอ่อนแอ
กทมนะครับ ช่วยเหลือประชาชนสองรอบสามรอบสี่รอบแล้วครับตั้งแต่
ให้ฉันดูแลเธอ รักเธอ
เกิดโควิดมาเนี่ยท่านติดตามพวกผมมาประจำเลยครับ ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ